ตามความคืบหน้าล่าสุดในการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ในการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุล่าสุดค่ะ พร้อมกับการลงทะเบียนรับสิทธิ์ในส่วนของการช่วยเหลือจากทางภาครัฐ และก็เข้าถึงสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆ สามารถเช็คคุณสมบัติ ตรวจสอบเงื่อนไขการลงทะเบียนเพื่อขอรับวงเงินในการช่วยเหลือครั้งนี้ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทค่ะ เงินเข้าเมื่อไหร่ เข้าอย่างไร เข้าแบบไหน สามารถแชร์เก็บไว้เลยนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยค่ะ วันนี้ค่ะ นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้พร้อมๆกัน หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ วันนี้นะคะ อัปเดตเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ เป็นสวัสดิการของทางภาครัฐ ที่จะเปิดให้ลงทะเบียนในทุกๆปีอยู่แล้ว ซึ่งการลงทะเบียนขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เป็นการลงทะเบียนไว้ล่วงหน้าก่อนถึงปีงบประมาณที่จะมีการจ่ายเงิน หรือก่อนถึงอายุครบ หกสิบ ปีนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะในการลงทะเบียนลงทะเบียนเมื่อไหร่อย่างไรในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตาม แล้วก็เตรียมความพร้อมในการรับเงินช่วยเหลือจากทางภาครัฐ เมื่อเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรือว่าผู้สูงอายุท่านไหนนะคะ ที่มีการอนุมัติจากทางรัฐบาลในปีงบประมาณ แต่ละปีออกมาเช่นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีการเปิดลงทะเบียนนะคะ ให้กับผู้สูงอายุที่กำลังจะถึงอายุ หกสิบ ปีนะคะ ไปลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ในการช่วยเหลือจากทางภาครัฐค่ะ ซึ่งในส่วนของการลงทะเบียนครั้งนี้นะคะ คุณผู้ชมสำหรับผู้สูงอายุที่กำลังจะถึงอายุ หกสิบ ปี ลงทะเบียนได้ที่ไหนคะก็ลงทะเบียนได้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามภูมิลำเนาของตัวเองค่ะ ถ้าอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครนะคะ ก็ที่ทางสำนักงานเขตที่มีชื่อที่อยู่ในทะเบียนบ้านในวันเวลาราชการที่จะไปลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ถ้าต่างจังหวัดก็ไปลงทะเบียนได้ที่อบต.เทศบาล หรือมีชื่อในทะเบียนบ้านตามวันเวลาราชการเหมือนกันค่ะในส่วนการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เงินจะเข้าวันไหนนะคะ คุณผู้ชมก็จะเข้าบัญชีทุกๆวันที่ สิบ ของเดือน แต่ถ้าวันไหนเดือนไหนที่ตรงกับวันหยุดในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ก็จะจ่ายเงินให้เร็วขึ้น เรามาดูนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้วันที่ สิบ พฤษภาคม ตรงกับวันพืชมงคลค่ะ ก็จะเลื่อนจ่ายเป็นวันที่ เก้า พฤษภาคมเดือนมิถุนายนก็จะตรงกับวันจันทร์ที่ สิบ มิถุนายนนะคะ เดือนกรกฎาคมก็จะตรงกับวันพุธที่ สิบ กรกฎาคมค่ะ เดือนสิงหาคมก็จะตรงกับวันที่ เก้า สิงหาคมค่ะ เดือนกันยายนตรงกับวันที่ สิบ กันยายนค่ะ แล้วก็เดือนตุลาคมตรงกับวันที่ สิบ ตุลาคมนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็เดือนธันวาคมค่ะ ก็จะไปตรงกับวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชม แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับผู้สูงอายุที่กำลังจะถึงอายุ หกสิบ ปี หรือว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ท่านก็สามารถไปลงทะเบียนได้นะคะ การลงทะเบียนก็ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงเดือนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่อบต.เทศบาลหรือว่าชื่อตามที่อยู่ตามทะเบียนบ้านที่ท่านมีสิทธิ์ได้รับสิทธิ์นั่นเองล่ะค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดี